ไม่เล็งก่อนสิว่าจะกินอะไร สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ
หรือว่าเทียบ
ชิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไกอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มาดูกันว่า อาหมวยวันนี้ สวยไหมบรรยากาศงาน
ตามมือถืออันหนึ่งก็เดินไปได้เนี่ยใน
อยู่ชั้นนี้ปะ
ชั้นนี้อ่ะชั้นเอ็ม
เออไป เดินไปเอามือถือหน่อย
เออเองเดินไป
เจาะมี แล้วพ่ออยู่นี่
เออ
ไม่พ่อกับแม่อยู่นี่
เออเออ
หรือจะเดินลงไป
ลงไปข้างล่างก่อนก็แล้วกันเองแต่ ไปข้างล่างไป
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
ไม่จะยังไงจะลงไปข้างล่างก่อนเหรอ
เออ
แล้วลงไปเจองานข้างล่างนะ
เออ
งั้นเดี๋ยวหนูเดินไปเอามือถือก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวตรุษจีน ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮวกใช้ อั่งเปาตัวตกไก ขออั่งเปาหน่อยค่ะนี่สวยไหม บรรยากาศงาน ในส่วนของทางผู้จัดนั้นก็แต่งตัวแบบ เบาๆ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ หอม หอมของกินอะไรบางอย่าง น่าจะหอมมาจากข้างล่าง ไป เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ลงสิ พี่แมมสวัสดีครับ ตาชัวตาซัวปูเยาหลายอูลัวตะเมตาชิงชิงชินแท่งที่แย่นี่เชี่ยชี่เชนเจโวตาชัวปูเยาหลาย นี่อยู่ไหนอยู่ไหนดูสิ ให้ทายอยู่ไหน โอ้ อลังการเด้อ อยู่ แรง กลางห้างนะแม่ กลางห้าง แม่จะส่งอะไรดีล่ะ แม่ส่งประทัดสักอันไหมหรือนี่เชิดสิงโตเชิดสิงโตเดี๋ยวเต้นให้ เดี๋ยวเต้นแบบไม่แคร์สื่อเลยตีลังกาโชว์ด้วย ตาซัวตาซัวปูเยี่ยวหลายอูลัวตะเมตาผู้ชื่อ พี่แม่มทำไมเราเป็นคนแบบนี้ นี่ อะไรนะลองด้วยโอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยวสิ กำลังคือมือลืมมือถืออีกเครื่องนึง แล้วประเด็นอะ จอดไว้อยู่ชั้นไหนวะเออใช่ชั้น M ลองนะ ตาซัวตาซัวปูเยี่ยวหลาย เขาหันมามองอยู่นะ อายเขาดูสิ คนวิ่งหนีเลย อายเขา มันอายเขา โอ้ประทัดนี่เราเอาเหมือนสิงโตเลยเนาะ โอ้สิงโตเอาดิเดี๋ยวแบบ ไม่แคร์สื่ออะบอกเลยอยู่คนเดียวเราก็ no สน no care นี่ตอนพ่อแม่อยู่ข้างล่างแล้วปล่อยพ่อแม่ไปเดินอยู่ข้างล่างก่อนอุ้ยตอนนี้หนูอยู่อันดับ10แล้ว ตามอยู่ 2,000 คือไอ้คะแนนไอ้ไลฟ์วันตรุษจีนอะจริงๆง่ายมาก แค่ช่วยกันเคาะใจกดแชร์ เคาะใจอะมันจำกัดวันละ 2,000 แต่ถ้า คอมเมนต์1คอมเมนต์อะนับเป็น1นับเป็น2คะแนนถ้ากดแชร์1ครั้งอะเป็น3คะแนนพี่แหม่มไม่ไลฟ์สดเหรอ <sighs> ขับรถทั้งวันเลยวันนี้หมดเวลาไปครึ่งวันนะคะในการไหว้ตรุษจีนนะคะพา พ่อแม่นะคะพามา ไปมา อ๋อเพิ่งลง เอ้ย เดี๋ยวนะจอดรถไว้อยู่ตรงไหนวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันจอดอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวอีกแป๊บรอไปพารากอน อยู่เดอะมอลล์มาทำอะไรพารากอนล่ะ อยู่เดอะมอลล์มาทำอะไรพารากอน ใช่ตรงนี้ปะ ไม่ใช่อีก โอ้โหฉันจอดรถอย่างไกลอ่ะ จริงๆคือ จอดแล้วไปทำอะไรพารากอนวันเนี้ย ไปให้ใครแตะอ่าง จ๊ะ พารากอนพาหลานไปเรียนเป็นอุ้ย เดี๋ยวสิวันนี้วันธรรมดา วันธรรมดายังต้องเลี้ยงหลานอีกเหรอ ฮะ กุญแจเนี่ยวะอ่ะเจอกุญแจแล้ว อ๋อเพิ่งไปรับกลับจากโรงเรียนอุ้ย ป้าดีเด่นเนาะนี่ ใส่ชุดนี้คิดว่ามีคนมองไหม มองทั้งห้างอ๋อทุกวันอังคารคือคิวฉัน โอ้ น่าเอ็นดูเขา น่าเอ็นดูเขานะคะ น่าเห็นใจเขานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังค่ะแค่มาเอาของ ก่อนลืมมือถืออีกเครื่องหนึ่งอยู่นี้เดี๋ยว โอนตังไม่ได้ ช้อปปิ้งไม่สนุก โอ้ขอบคุณค่ะเจเจ ไป อีกเครื่องหนึ่งอยู่นี่ ถามว่าอายไหม เวลา เฮ้ยแล้วเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น extrovert ที่ผสม introvert อะ คือ จะ introvert ก็ไม่ introvert จะ extrovert ก็ไม่ extrovert เนี่ย TikTok รักหนูกี่โมงวะ เปิดการมองเห็นกี่โมง นี่ดูพวงกุญแจรถตุ้งเจ๋งตุ้งเจ๋งตุ้งเจ๋ง TikTok รักหนูกี่โมงวะ ฮะ อ๋อทุกวันอังคารคือคิวป้าแม่มนะคะ เราเดินกลับไปที่ทางเดิมก่อน เดินมา จะครึ่งห้างเลย ตอนนี้ไลฟ์จาก iPhone 16 Pro Max วันนี้นางไม่รัก ไม่จริงๆไม่รู้เพราะเมื่อกี้นี้กดออกไป ไปแชร์หรือเปล่า ของเราก็นานกว่าจะฟีดขึ้น แล้วของพี่แหม่มคนดูรวมทั้งหมดเท่าไหร่ จริงบางทีคิดอยู่นะชุดฉันเนี่ย มันดูเป็นฮองเฮายังวะ คือ บางทีเดินเนียนๆเนี่ย คิดว่าเป็นพนักงานร้านค้าใดร้านค้าหนึ่ง มาทำมาคิดว่าแบบมาทำงานเป็นพนักงานประจำร้านหรือเปล่า เปล่านะคะ ดิฉันเป็นลูกค้าค่ะ แต่แต่งตัวเป็นพนักงานเลยกู เนี่ยเห็นพนักงานยืนอยู่หน้าร้านคือแบบ แต่งกี่เพ้าเหมือนกันเลยมึง ก็เลยรู้สึก เดี๋ยว อันนี้คือ เป็นอะไรก่อน เดี๋ยวนะ ลงแล้วขึ้นใหม่ดีกว่า